ยึดมั่นกตัญญู หกเป็นผู้รู้รักการงาน เจ็ดต้องศึกษาให้เชี่ยวชาญต้องมานะบากบั่นไม่เกียจไม่ค้าน ตลอดกาล มีน้ำใจนักกีฬากล้าหาญที่มอง ต้องมีหน้าที่ถูกใจด้วยกันปรบมือตัวเองค่ะเก่งมาก
เดี๋ยวรอบแรกเลยนะเราจะจับจักรยานก่อนนะเราจับเป็นห้องห้องหนึ่งจะมีผู้โชคดีได้จักรยานอยู่2 คน นะคนอื่นไม่ต้องเสียใจเรามีรางวัลอื่นเยอะแยะเลยนะแต่รอบนี้เราเอาให้จักรยานก่อนนะคะจะเริ่มจากห้องอนุบาล1/1นะเดี๋ยวให้คุณครูเมย์จับชื่อมานะ2 คนนะ
อ้าวได้จับแล้ว ฟังนะฟังนะเป็นของใครเอ่ย อ้าว อุ้ยใครใครใครโอ้ยใจเต้นระทึกเลยจะเป็นเราไหมเนาะ มาแล้ว อนุบาล1/1เตรียมตัว เด็กหญิง พิมรดา แจมทอง มาไหมคะ เย้มาแล้วเลขคนที่สองจักรยานนะคะ เด็กหญิงมีนา ก้อนสุวรรณจันยาภูมิ มาไหมมีนา เอามาแล้วคุณครูเมย์เรียกมาแล้วอ้าว อันนี้ ได้เบอร์19 19เป็นอะไรเอ่ย19เป็นสกูตเตอร์นะคะสวยเลย ปรบมือให้เพื่อนหน่อย
บ๊ายบายกล้องหน่อยจ้า
1/1 ต่อไปอ1/2นะคะอ1/2อนุบาล1/2อ้าวตั้งใจดีเป็นเราหรือเปล่า เด็กหญิง อรพินเข็มรักษา อรพิน เย้มาแล้วผู้โชคดีของเร อนุบาล1/2นะคะ อีกคนหนึ่งนะคะ เด็กหญิงเบญจพัฒน์ มณีโรจน์ เย้ น้องปายนี่เองมาปายแล้ว
คนนี้เองเหรอ
เบญจพัฒน์มณีโรจน์ว้าวและจักรยาน เอาเราดูได้อะไรได้อะไร
อ้าวทำทาราวันทำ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  ห้องอุปสมอยู่ไหน นี่ได้มาแล้ว อ้าวเป็นเด็กผู้หญิง หน้าตาแฝดเลยเป็นคู่แฝด เอาไปขี่สองคนเลยนะคันเดียวเด็กหญิงชยาภา น้องน้ำทิพย์มาเลยลูก ตบมือเลยลูกตบมือเลยลูกเอาจักรยาน เอาไปจับเบอร์อีกที ว่าจะได้เบอร์ไหนใช่ไหม ลูก นะ เบอร์29นี่คันนี้สีชมพูเลย เอานั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย เอานั่ง ขอเชิญพี่แป๊ะด้วยครับพี่ไพศาลกับพี่โอมด้วยครับมาถ่ายรูปด้วยกัน มา โอเค เอาแมสออกหน่อยโอเคอ่ะ ถ่ายรูปกันเอากล้องใครเลย
วันนี้ พี่ๆกลุ่มสากลไบทีมนะครับ มามอบความสุขให้กับเด็กๆในกิจกรรมวันเด็กด้วย โอเค ตบมือหน่อยลูกตบมือหน่อยครับขอบคุณพี่เป้พี่แป๊ะพี่โอมนะครับ โอเค อ้าวขี่กลับเองนะ เดินทางไป
เด็กหญิงฟ้า ฟ้า มาแล้วโอ้ มาแล้วมาแล้ว อีกคนหนึ่งเป็นเด็กผู้ชาย เด็กชายกันติพงศ์ จำกันผิดเอ๊ะหน้าคุ้นๆเลย เดี๋ยวมาจับจะได้อะไรเด็กชายพงศ์ ได้อะไรลูก ได้เบอร์9เบอร์9เป็นอะไร โอ้สีเขียว เอาสีเลยถ่ายรูปเพื่อนก่อน ต่อไปเด็กชายกิติศักดิ์ กิติกรรม กิติศักดิ์อยู่ไหน กิติศักดิ์ เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปก่อน โอ้ขึ้นเลยขึ้นเลย มาขยับมาหน่อยลูกขยับมา
อนุบาล 2 รอนาน
ขึ้นอยากขึ้น ขึ้นไปลูก มองครูป่าลูกมองครูป่านยิ้มสวย happy happy มาแล้วมาแล้วเย้ เอาไป โอ้ยโอ้ยตื่นเต้น เด็กชายกิตติพล พลเสนาเว้ย มาแล้ว จับจับจับ ได้อะไรได้อะไร อะไรคะ อ้าว อีกคนหนึ่ง เด็กชายสุดารัตน์ให้เด็กหญิงสุดารัตน์ พัชนะแล้วเด็กหญิงสุดารัตน์ อ้าวคู่กันคู่กัน
บ๊ายบายคุณพ่อคุณแม่หน่อย พี่อนุบาล2อยากได้จักรยานไหม
ลูกปาน
อยากได้ไหมครับ
ลูกปานลูก
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะรอแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ยิ้ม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  มองกล้องมองกล้อง
โอเคเยี่ยมมากอ้าว
มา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  มาแล้ว อันนี้เด็กชายกับเด็กหญิงเด็กชายชุติพล แม่บอก อยู่ไหนเอ่ยชุติพล
เป็นไง
ทีนี่เองเอ็กทีมาแล้ว คนหนึ่งเด็กหญิงสุจิตา สุจิตา นามเดิมนามเดิม สุจิตานามเดิมเอ้ยทีมเอาอะไรดี ไปทางไหนไปรอก่อน เบอร์21 21คันไหน ได้สีฟ้า ณัฐวดีจับเลขได้เบอร์อะไรคะ ดูสิ เบอร์40เบอร์4เบอร์4เบอร์4อยู่ไหนเบอร์4
ห้องครูประสนนี่เดี๋ยวครูประสนมอบเอง
ยังไม่มายังไม่มา เบอร์4อันนี้ห้อง ถ่ายรูปก่อนลูกถ่ายรูปมองกล้องมองอะไรถ่ายด้วย ต่อไปอนุบาล2/2มาแล้วคุณดู แทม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  มาแล้ว มาได้ใครเอ่ย เด็กหญิงวิชยาพร เด็กหญิงวิชยาพรน้องเฟนใช่ไหม เฟนค่ะมาเลย อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งตั้งใจฟัง <laughs> ได้เลข18ค่ะ18 18สุบันได้อะไรเลขสุบันสุบันจับที่สุบัน หนู18สุบันได้เบอร์อะไรคะ16เอ้า อ้าว น่ารักน่ารัก ยิ้มหน่อยลูกรับสิ มองคุณครู ยิ้ม ต่อไปอนุบาล2/4อนุบาล2/4อ้าวเอาแล้วความจับเองแทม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  ใคร อ้าวได้แล้วได้แล้ว เด็กหญิงมณีบุษยา แก้วนวลนะคะเด็กหญิงมันมุสนี แก้วนวล เด็กหญิงเบญจรัตน์ เด็กหญิงเบญจรัตน์ อ้าว ได้มาแล้วนะคะเด็กชายจิรัตน์ค่ะจิรัตน์ กำสุพจน์เด็กชาย
อ๋อ
ผู้โชคดีสองชั้นนะคะเมื่อเช้าได้ตุ๊กตาตัวใหญ่ ตอนบ่ายได้จักรยาน ต่อไปเด็กชายธนากรสมสาย